ย่า Really?
Can, can I throw it?
Mm-hmm.
Can I drop it right here?
There you go.
It's pretty thick.
Sort of work.
There's plenty. You find a bigger rock and drop it to the water.
Why is there no water? Can I just walk?
You're not cold, April? Your shirt.
No! Ah. Ah. Ah.
Cookie.
Oh.
It's your fault, Cookie. You did it to yourself.
The weak one's fault.
Could be.
เอ้ยอีขี้ดื้อหน่อยบ่มี listen เลยคันเว้าแล้วก็ลิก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 ผู้ให้ถ่ายกับขนาดอื้อหือ
There we go.
ของเล่นใหม่น้องคุกกี้จากซันตาคลอสเมื่อวานเนี่ยค่ะ
You like everything. You don't?
I like plain and egg.
เออ เออ
We didn't get plain egg. It was just cinnamon raisin and uh
นั่นน่ะของเล่นเต็มเลยซันตาคลอสใจดีมันน่ะ
Fine.
No way.
All the time.
You're the only one.
Plain and egg. That's what I eat.
You're the only one.
Not even cinnamon raisin.
ส่วนนาริน
April likes everything, babe.
ยังอยู่ในสุดนอนอยู่เลยนาริน
No. No.
Cookie, sit. Cookie, sit.
Cookie, you're bad.
Cookie.
Cookie!
Hamster talking.
Fat.
Cookie Cookie.
Fat.
<laughs> น้องมางง
It's not a speaking hamster, dude. Woof, woof, woof.
What do you think, Cookie?
Hello, hamster. Hello, Cookie.
Cookie, you're fat.
ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่นารินนั่นน่ะ
You're old.
Hamster talking ได้
Hamster, go to your room.
No.
เออนะเออนะพี่สาวพาไปสตอบัคพี่สาวพาไปซื้อสตอบัคนะเอาครีมมา นั่นน่ะ น้องหมาก็ได้กินเอ่ออะหยังนี่เปิ้น
A puppuccino.
Oh my goodness, look at that. Look at that.
Can you get that? I'm not holding this.
Put down, darling.
I'm not gonna hold this forever.
Gone quickly. Oh my goodness. ลูกสาวคนโตกลับบ้านเรียบร้อย ตะวันก็จะตกดินมามาค่ะ เขาครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านอเมริกาเลยค่ะ วันนี้จะทอดปลาแซลมอนสลัดผักนะคะ ง่ายๆใส่แม่บ้านเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ วันนี้ทอดปลาแซลมอนนะคะ ทอดปลาแซลมอนทำสลัด ผักปลาแซลมอนทอดนะ นี่ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันไหนที่ เราไม่อยากกินอาหารหนักๆ เราก็ทอดปลาแซลมอนผักสลัดนี่แหละค่ะเพื่อนๆไปเวลากลับแล้วนะคะ นี่ได้ค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยง่ายๆใช่ไหมคะ ง่ายๆ เสิร์ฟค่ะ สลัดผัก ปลาแซลมอน อาหารเย็นนี่ อาหารจานเดียว อาหารจานเดียว อาหารจานด่วน นี่ เห็นไหม ง่ายแม่นบ่คะเพื่อนๆจ้า ง่ายอีหลีค่ะ เนี่ยค่ะ สลัด แล้วก็ซีซ่าสลัดอยู่ไหน ซีซ่าสลัดก็อยู่นี่แหละค่ะ ในตู้เย็นเนี่ยค่ะ ตู้เย็น อ่าน้องมา เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟอาหารให้สองพ่อลูกก่อนค่ะ
One
นี่นะคะ
little.
มามีก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ มามีก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ มามีก็จะเอาปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ ใส่ประมาณน
Can I use my tablet only for dinner and then leave after?
ี้ เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็น เดี๋ยวพ่อบ้านก็เสิร์ฟปลาเองค่ะ สองพ่อลูกนั่งกินอาหารเย็น แม่บ้านทำอ่าสลัดปลาแซลมอน ง่ายๆ อาหารจานด่วน แม่บ้านก็เอาน้องหมาออกมาเดินค่ะ นี่ค่ะน้องหมาของแม่บ้าน เพราะว่าแม่บ้านบ่กินอาหารเย็น แม่บ้านยังอิ่มกับงานวันคริสต์มาสอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านกินเยอะมาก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 เลย วันคริสต์มาสค่ะ กินค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ น้องหมาก็ได้ น้องหมาก็ได้เพื่อนๆค่ะ กินกินไม้กินหญ้าไปแล้ว กินไม้กินหญ้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อืมกินกิ่งไม้ คักหลาย คักหลายหมาเด็กน้อยเนี่ย น้องหมา ลูกสาวคนโตก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ลูกสาวคนโตแวะมาหาเพราะว่าในวันคริสต์มาสลูกสาวคนโตบ่ได้มา ไปแต่งานอ่าปาร์ตี้คริสต์มาสอีฟบ้านแม่ย่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นไปบ้าน พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเนาะค่ะ ปีหน้าเพิ่นถึงจะได้มานี่ค่ะเพราะปีนี้เพิ่นมางาน Thanksgiving ที่นี่เนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศครึมๆตะวันกำลังจะตกดินค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านกินอาหารเยอะมา ทั้งสองวันเลยค่ะ ทั้งในวัน คริสต์มาสอีฟ แม่ย่า cook อาหารซีฟู้ดวัน คริสต์มาสเมื่อวานนี้แม่บ้านก็ cook อบ roast beef ค่ะ เนื้อสเต็ก บรรยากาศ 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 บรรยากาศดีหลาย บรรยากาศหลังบ้าน Cookie Cookie what you eat นี่ Oh no come on น้องมาดึงแม่บ้าน บรรยากาศบ่ค่อยหนาวแต่ว่าครึมๆครึมๆหมอกๆลงประมาณนี้ทั้งวันค่ะ ช่วงนี้กับตะวันตกดินแล้วนะคะ ตะวันตกดิน ตะวันตกดินแล้ว น้องหมาน้อยของแม่บ้าน เดี๋ยวจะพาเดินไปหน้าบ้าน พาเดินออกไปหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เริ่มมืดลงมานิดๆแล้ว สาวน้อยของแม่บ้าน Sit down. Sit. Sit down. Good girl. Good girl. Sit good. วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ Merry Christmas และ Happy New Year เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กับแม่ปางด้วยค่ะ กดแชร์ก็ยิ่งดีเลยค่ะ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปของแม่บ้านและน้องณลินเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย โอ้ยเนาะแม่บ้านก็ได้ ไปแล้วค่ะ